กูต้องพูดอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม
พูด จะพูดไม่พูดสาม
พูดยังจะพูดยัง
ผมยอมศิโรราบครับ
กูต้องพูดใช่ไหม
ผมยอมพี่ได้กับพี่ตี้เลยผมจะไม่เล่นอย่างนี้อีกแล้วครับพูด เร็ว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  ใจช้านะครับก็ต้องยิงเขาเรื่อยๆนะครับ
What the fuck?
โดนกูยาวๆโดนกูยาว
เต้มันกดเรียกว่าแม่เลยวะ ไอ้นายเรียกไปเลย
กูกูไม่มีเวลากดซื้อไอ้เหี้ย
ๆยิงมัน ยอมยังฮะยอมยัง
ระดับกูแล้วไม่ยอมไม่นาย
มาดิมาดิได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆ
ไอ้เคไม่ยอมด้วยวะ
ไม่ยอมไม่เป็นไร อ่ะไม้ยิงมัน ไม่ยอมใช่ไหม
กูไม่ถึง
ไม้มันอยู่นี่ไม้มันอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มซอแซะเนี่ยอยู่ในพุ่มซอแซะเนี่ย
โอ้
เรียบร้อย
ไม่มีซ้ำศพด้วย
กูไม่มีเวลาเรียกเลยเลย
เฮ้ย ไอ้นายไอ้อิดเรียก
ว่าไงมันเรียกว่าอะไร
มันเรียกอยู่ในแชทแท็ก อ๋อ อาร์ วี
จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนยอมยังมึงยอมหรือยัง
หึมึงจะพูดได้ยังเต้ตอนนี้พวกกูบ้าอำนาจแล้ว
โอเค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 
พูดพูดต่อหน้ารถ
มาใกล้ๆมามา
โอเคโอเค
ไอ้เฮ้ยมันหลอกล่อปะเนี่ยมึงวางแผนได้ปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มันไม่มีอะไร
โอ้ จะยิงทำไมกูจะเตรียมบอกเลย
เอ้ากูระแวง กูระแวงมึงเอาวิ่งมาหากู
ขอแค่บอก
ไม่ต้องไปหามึงดิ
โอเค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 
บอกว่า ตอนบอกว่าตอนนี้กำลังบ้าอำนาจรอแป๊บนึง สั่งสอนไอ้เต้อยู่ ยอมสิอะไรไม่พูดไม่พูด
ให้พูดให้พูดอะไร
บอกพูดบอกว่า พี่นายกับพี่เต้แล้วผมยอมแพ้พี่แล้วยอมเสียราบพี่แล้วครับขอบคุณครับ
บอกว่าอะไรนะ
แค่ พี่นายกับพี่เต้ผมขอร้องนะครับอย่ายิงผมเลย
อะไรอะไรไม่ไม่อะอะไรคือพี่แหนพี่เต้วะ
เอาเอาเอา
เออ
ไอ้ปะ
พูดเยอะเยอะใช่ไหม
ไม่เถียงหรอเฮ้ย
จะขึ้นรถเหรอมันจะขึ้นรถเหรอ
อ้า อีเทเจนกู
จะขึ้นรถ จะขึ้นรถเหรออินเซอร์เจน
อ้อ
อืมอืม
กูลืมแต่งไอ้
จะขึ้นรถ ขึ้นรถเหรอ มาดิ มาดิมาดิอินเซอร์เจนหน่อยอินเซอร์เจนหน่อย มันอยู่ข้างหน้ามันพังแล้วรถมันพังแล้ว
โอ้ยกูไม่มีรถแล้วปล่อยกูไปเถอะ
มาร์คทู
อ้า
มาร์คทูยิงมัน ยิงมัน
กูไม่ได้กดซื้อรถถังไอ้เหี้ย
หมดทนแล้วมั้งเนี่ย
กูพี่ใจรถ
ไอ้ข้างหน้าอีกบาเลยว่ะ
มึงทวงเกียรติของกูไปแล้วนายมึงจะทวงอะไรอีก
ยัง ยอมยัง ยอมยังไอ้ติ๊ไอ้ไม้อย่าเพิ่งยิงมันนะ
โอเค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 
ยังไงยังไงอ่ะ
ให้บอกว่าอะไร ให้บอกว่าอะไร
พี่นายกับพี่ไม้ครับยอมศิโรราบไปครับ เอาพูด
กูไม่ยอม
เฮ้ย
ไม่ยอมใช่ไหม ไม่ยอม